โอ้โห monster เยอะมาก มาเยอะขนาดนี้นึกว่าซอมบี้ หลบก่อนหลบก่อน ตีมัน ขวดมัน หลบซ้าย หลบขวา ตีทุบ ตีทุบ เฮ้ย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 บอสมา บอสมา โอ้ยหลบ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  <laughs> วดตี ตี เพื่อนจ๋า เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนช่วยหน่อย โอ้โห เราคนเดียวเราไม่น่าไหว โอเค เพื่อนเรามาแล้วครับ มาแล้วครับ จังหวะนี้ครับ ช่วยกันหวด ช่วยกันตี แล้วซัดไป เย้วู้เคลียร์บอสไปได้หนึ่งตัวครับผม และมาครับอีกตัวหนึ่งครับ โอ้โหหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้ว เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะครับ ลุมบอสไปเลยครับ โอ้โห จังหวะนี้ครับชนะเป็นที่เรียบร้อย เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมติดมากๆในช่วงนี้ ในคลิปนี้ผมจะมาป้ายยาเกม MO.CO สวัสดีครับ และตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมออโต้กับเกม MO.CO นี่คือเกมแนว MMORPG ที่น่าเล่นสุดๆ จนผมอยากชวนพวกคุณมาเล่นครับ จากค่าย Supercell ผู้พัฒนา Clash of Clans เกมมือถือชื่อดังสำหรับเกมเกมนี้เป็นเกมที่ไม่มีระบบ Pay to Win สายเล่นเกมมือถือเพลินๆตอบโจทย์มากๆครับ เราจะได้สวมบทบาทเป็นสมาชิก hunter นักล่ามอนสเตอร์ เราจะผจญภัยในโลกคู่ขนานที่เต็มไปด้วยมอนสเตอร์ และเหล่าบอสสุดแสนอันตรายเยอะแยะมากมายตามด่านต่างๆ พามาดูระบบเกมกันครับ อย่างแรกระบบการแต่งตัวละครสร้างตัวละคร เพื่อนๆสามารถเลือกแต่งได้อย่างอิสระ freedom เลยครับ คุณมีสไตล์ความชอบแบบไหน คุณสะท้อนมันออกมาในการแต่งตัวละครในเกมเกมนี้ครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างตัวละครที่ผมกำลังจะสร้างครับ เดี๋ยวผมขอเป็นแบบแนวสไตล์ผู้หญิงเท่ๆ เอ้ย อันนี้หัวโล้นไม่น่าเหมาะ <laughs> เดี๋ยวขอเลือกดูทรงผมแต่ละทรงผมก่อนนะครับ มีหลากหลายทรงมากๆครับผม เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว จะเลือกเป็นแบบมีมก็ได้นะ จะสวยไปเลย จะเท่ หรือจะแบบมีแบบแปลกๆด้วย <laughs> โอเค ผมเลือกเป็นทรงที่มันดูแบบให้ feel แบบสายลับหน่อยละกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเป็นทรงผมสั้นๆนะฮะ แต่ว่าก็ต้องมีสไตล์ด้วย เอาเป็นสีที่มันดูชุดฉาดชุดฉาดหน่อย นี่สีเหลืองสีเหลืองนะครับ แล้วก็ผมจะไม่ใส่หมวกนะครับ มันจะได้โชว์สไตล์แบบชัดเจน ทีนี้ชุดเดี๋ยวให้มันเข้าธีมกับสีผมของเราแล้วกันครับ เป็นชุดเหลืองตัดกับสีน้ำเงินครับผม และรองเท้าเป็นสีเหลืองด้วย โอ้โห สไตล์นี้แหละ เป็นแนวของผมเลย และต่อไปครับ ทางเกมก็จะมีอาวุธให้เราเลือกด้วย ซึ่งมันจะมีอาวุธตีแบบระยะใกล้นะครับ อาวุธโจมตีระยะไกลเป็นถุงมือยิงลำแสงปิ้วๆ ก็มีเหมือนกัน หรือจะเป็นปืนยิงลำแสงก็มีครับ หรือจะเป็นพวกคาถา จะเป็นแบบอาวุธที่ มีความเป็นแบบดูแบบ epic epic <laughs> มีให้เลือกเยอะมากเลยครับ อันเนี้ยแล้วแต่ความชอบของเราเพื่อนๆสามารถเลือกทดลองแต่ละชิ้นได้เลย เดี๋ยวผมใช้เป็นถุงมือแล้วกัน แล้วก็มีพวก option เสริมต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีเหมือนกับคลื่นเสียงช่วยโจมตี แล้วก็มีจรวดที่ช่วยโจมตีครับ มีลูกบอลที่ช่วยทำให้เราฮิวได้ เวลาเราเล่นเกมเกมนี้ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากจะโซโล่ลุยเองคนเดียวเลย หรือจะชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ ถ้าชวนเพื่อนมาเล่นความสนุกมันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะเวลานัวกันหรือเวลาตั้งตี้กัน มันจะได้บรรยากาศความเป็นกลุ่มแก๊ง hunter ลุยตบมอนน่ะ ภายในเกมจะมีโหมดต่างๆให้เราเลือกเล่นครับ โดยที่มันจะมีโหมดโลก ก็คือจะเป็นการตะลุยตามเลเวลของเรา ด่านหลังๆมันจะยากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันตัวของเราจะเลเวลสูงขึ้นพัฒนาขึ้นครับ มันก็เลยทำให้เราไปสู้กับมอนด่านยากๆได้ และก็มีโหมดรอยแยกมิตินะครับ มีโหมดโดโจ และสุดท้ายนะครับ มีโหมดประจันหน้า เมื่อเราเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ มันก็จะปลดเรื่อยๆครับ โดยที่เราสามารถเร่งเลเวลของเราได้จากการเคลียร์ quest ต่างๆ ที่ขึ้นมาในเกม มาครับ ผมลุยให้ดู gameplay กันเลย นี่ผมเลือกใช้เป็นอาวุธถุงมือยิงลำแสงปิ้วๆนะครับ คล้ายๆกับไอรอนแมน <laughs> มา ดีนะครับ เราก็จะทำการตี้กับเพื่อนๆ หรือต่อให้เราไม่มีเพื่อนๆของเรามาเล่นด้วยกันนะครับ สุดท้ายในด่านต่างๆ ก็จะมีผู้เล่นอื่นๆ รวมกันอยู่ในด่านด้วย ซึ่งมันกว้างมากๆครับ คุณจะลุยไปตบมอนตามสถานที่ไหนก็ได้ คุณสามารถเช็คได้จากในแผนที่ภายในเกมครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมเจอมอนอยู่ณจุดตรงกลางแมปครับ นี่ครับ แล้วผมก็ทำการยิงปิ้ว ยิงปิ้ว ในแต่ละด่านมันก็จะมีภารกิจแจ้งขึ้นมาให้เราทราบครับ เช่นเราต้องกำจัด monster กี่ตัว หรือเราต้องทำการป้องกันตรงจุดจุดไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ มันจะมีแจ้งให้หมดเลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวให้ดูด่านอื่นๆบ้างครับ นี่เราก็จะตะลุยกับเพื่อนๆครับ แล้วมันก็จะมีการจับเวลาด้วยเนาะ ช่วงมอน phase แรกก็จะยังไม่มีอะไรครับ มันจะเป็นกีกี้ง่ายๆ แล้วก็รุมกันตบกับเพื่อนๆไปก่อนครับ ภายในการต่อสู้เราสามารถที่จะฮิลตัวเองได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน คุณโดน damage แรงๆ คุณโดนมอนตีหนักๆครับ เพื่อนในทีมของเราก็จะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน บางคนอาจจะชอบเล่นเป็นสายตีใกล้ บางคนอาจจะชอบเล่นเป็นสายตีไกล เมื่อเราพัฒนาตัวละครเรามากขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็จะตีแรงขึ้นครับ รวมถึงอาวุธของเรา มันก็จะมีการอัปเกรด ส่วนเสื้อผ้ามันจะหาได้จากการสุ่มกาชาครับ เดี๋ยวระบบกาชาผมจะมีแนะนำให้อีกทีหนึ่งหลังจบโหมดการต่อสู้ โอเคครับ ในจังหวะนี้เราก็ทำการเคลียร์กิกกี้ไป ยิงยิงยิงเรียบร้อย มาเดินไปเดินไปตะลุยด่านครับ มีการขี่สัตว์ด้วยนะ เพื่อนนี่รู้สึกว่าจะเล่นเป็นแบบ summon ด้วยนะครับ มีน้องมาช่วยตีด้วย เมื่อกี้ผมทำการฮิวไป แล้วก็เดินเดินมาอีกครับ และเรามาถึงจุดบอสนะครับบอสตัวเริ่มเทิมยักษ์ครับยักษ์ โอ้ยหลบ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  เวลามอนตีพวกระดับบอสนะครับ มันจะมีแถบ AOE ของมันหรือว่า Area ของมันอยู่นะ ว่ามันจะทำ damage อยู่ในโซนไหนบ้างครับ ให้เราสังเกตพื้นสีแดงที่อยู่ใต้เท้าของเราครับ นี่ในจังหวะนี้ผมก็หลบมาแล้วผมก็ทำการยิงครับ ตีไกลตีไกล โอ้โห เพื่อนเรานี่ก็หมุนควงหมุนควงหมุนควงเลย ยิงไปยิงไป นี่ครับ เก่งไม่กลัวครับ กลัวมาเยอะ <laughs> ลุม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 บอสลุมบอสช่วยกันตีช่วยกันตีช่วยกันตี อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้แล้วใกล้แล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอีกนิดอีกนิดโอ้โหมันหมุนมันหมุนสู้หมุนสู้เพื่อนเราก็หมุนเหมือนกันครับโอ้โหมีแต่คนแบบเป็นสายหมุนดังนั้น และจบเป็นที่เรียบร้อยครับ ในโหมดนี้ก็จะมีการจับระยะเวลาด้วย แล้วก็จะมีแจ้งด้วยว่า hunter คนไหนได้เป็น MVP ในการลงด่านนั้น ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันดูง่ายจังเลย ผมพามาดูอะไรครับ <laughs> คุณเคยเห็นกองทัพซอมบี้ไหมครับโอ้โหดูนี่ดูนี่โอ้โหโอ้โหอุ้ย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 กลายเป็นเกม survival ไปแล้วโอ้โหคุณดูมากี่ตัวเนี่ย ถ้าใครที่อยากได้ความท้าทายก็ลองมาลุยดู มาคนเดียวมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวหน่อยนะพาเพื่อนมาด้วยครับ และเราลุยกันต่อครับ หลบสวยมากจังหวะเมื่อกี้ ตอนนี้มันก็จะแบบโนเดียเกมมิ่งหน่อยๆ เราต้องรอเพื่อนๆเรามาด้วยครับ แนะนำว่าให้ช่วยๆกันตีนะ ตีคนเดียวบางทีมันตีช้า แล้วรอบนี้ผมเล่นเป็นอาวุธตีใกล้ด้วยครับ เอาไม้หวดครับ จุกออกมา จุกออกมา ในเกมเขาจะให้ skill dash มากับเราด้วยครับ เผื่อกันจังหวะที่เราหลบ damage ไม่ทันครับ นี่ผมก็หวดไปหวดไป ในจังหวะนี้ผมลากมอนมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆตามมาครับ โอ้โห เยอะแบบเยอะจริง ไปเพื่อนเคลียร์หน่อยเพื่อนเคลียร์หน่อยเพื่อนเคลียร์หน่อย ฮิวให้ด้วยฮิวให้ด้วย สวยงาม เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับกีกี้ในตอนนี้บอสละต้องบอสละ เอาไงเอาไงเพื่อนมายังเพื่อนมายัง เพื่อนเริ่มทยอยมาแล้ว ตีหน่อยตีหน่อยเพื่อน นี่แหละมาแล้วมาแล้วมาแล้วซัดเลยซัดเลยอัดเลยโอ้โหหลบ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 ฮิวไปก่อนครับ แล้วก็ขวดเลยขวดไปหลบหลบขวดไปขวดไปโอ้โหมันจริงๆอ่ะมันเพลินจริงๆอ่ะ <laughs> มันเป็นเกมที่แบบเล่นทั้งวันยังได้เลยนะครับ ตีไปตีไป เย้ เก็บไป1บอสแต้มต่างๆที่เราได้รับจากการผ่านด่าน เพื่อนๆสามารถเอามาสุ่มกาชาภายในเกมได้ครับ ซึ่งมันจะมีการใช้เหรียญ2รูปแบบ ผมให้ดูเหรียญสีทองก่อน เหรียญสีทองอ่ะก็จะมี skin มาให้กับเรา อย่างที่ผมบอกไปว่าเกมนี้มันไม่มีระบบ Pay to Win นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะจ่ายคุณก็อาจจะจ่ายในเชิงแบบเติมกาชาเพื่อได้ชุดมา หรือคุณอาจจะเก็บเศษสายฟรี และทีนี้เอาสายฟรีมาสุ่มกาชา ลองสังเกตดูว่ามันมีทั้งท่าทางตัวละคร มันมีทั้งชุด skin costume ตัวละครเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่จะทำให้ตัวของเรามันมีแฟชั่นที่ดูดีมากยิ่งขึ้น และก็สะท้อนสไตล์ของเราออกมาจากเกมเกมนี้ครับ รวมถึงก็จะมีน้องๆที่เราสามารถเอามาขี่ได้ก็จะมีลายต่างๆที่แตกต่างกันออกไปด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูในอีกตู้หนึ่งครับ มันก็จะใช้เหรียญที่เราได้รับ จากในเกมเอามาแลกใช้หรือว่าเอามาสุ่มกาชานั่นแหละ สุดท้ายจะได้อะไรแล้วแต่ดวงของเราเลยครับ นี่เนาะเดี๋ยวผมให้ดูแฟชั่นในณตอนนี้นะครับ มีหมวก มีน้องสัตว์เลี้ยง มีชุดตัวละคร แล้วถ้าเกิดเราลองกดสุ่มกาชา มันก็จะเป็นภาพขึ้นมาแบบนี้ครับ หมุนปิ้วปิ้วปิ้วนี่คือสิ่งที่เราสุ่มได้เมื่อกี้ครับ เรามาสรุปท้ายคลิปกันครับ MO.CO เหมาะกับผู้เล่นแบบไหน ต้องบอกว่าเล่นได้ทุกวัยเหมาะกับทุกๆคนครับ แล้วยิ่งคนที่ชอบสไตล์การเล่นเกมมือถือแบบคุณได้ปลดปล่อย <laughs> ปลดปล่อยในที่นี้คือทำการหวดมอนทำการตบมอน แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีโอกาสโดนมอนตบด้วยนะครับ ชอบความท้าทาย ชอบการพัฒนาตัวละคร อยากจะเล่นคนเดียวหรืออยากจะเล่นกับเพื่อนๆ มันก็จะตอบโจทย์โดยภาพรวมเลยครับ ผม confirm ให้เลยว่ามันเล่นสนุกและมันเพลินมากๆ แล้วเวลาตัวละครเราได้ชุดได้แฟชั่นที่มันดูดีมากยิ่งขึ้นอ่ะ มันก็ทำให้เรามีความสนุกเพิ่มขึ้นเหมือนกันครับสำหรับคนที่สนใจอดใจไม่ไหวแล้ว คุณสามารถโหลดเกมเกมนี้มาเล่นด้วยกันได้ครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป หรืออีกแบบหนึ่งคุณจะสแกนจากภาพที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอก็ได้เหมือนกัน วิธีนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆด้วย มาครับ อยากให้คุณลองมาเล่นด้วยกันกับเกม MO.CO วันนี้ขอบคุณในทุกๆการรับชมมากๆเลยครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย